สำบายดี ก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะมื้อนี้ก็ดาย ข้อยก็อยู่เรือน ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว มื้อนี้ข้อยก็ได้หยุด ข้อยก็เลยได้มาเว้านัวหัวม่วนนำ กะข้อยก็เป็นคน สปป.ลาวเนาะ ปัจจุบันข้อยก็ได้อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ข้อยก็มีครอบครัวอยู่เยอรมัน แล้วการที่เราอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ เราสิมีความสุขบ่ ก็แล้วแต่เรา เราเฮ็ดตัวให้มีความสุขมันก็มีความสุข ถ้าเราบ่มีความสุขมันก็บ่มีความสุข แม่นบ่ หรือว่าจั่งใด แต่สำหรับข้อย ข้อยคิดว่าข้อยมีความสุขแล้ว บ่ต้องไปยุ่งยากนำผู้ใด แล้วยิ่งตอนนี้โรคโควิดแฮ่งระบาด ข้อยแฮ่งสำบาย ข้อยบ่ต้องไปพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา มันก็เลยให้กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน จักหน่อยมันก็สิเฒ่าคืออึ่งเผา ใหญ่คืออึ่งเผา ข้อยก็แฮ่งจ่อยขึ้นจ่อยขึ้นเด้อ บ่แม่นว่าข้อยบ่ได้จ่อยขึ้นเดะ แต่ถามว่าข้อยลำบากบ่ ข้อยก็บ่ได้ลำบากเดะ มันสิมีโรคหยังก็ช่างมันเถาะ ข้อยเฮ็ดงานนั่น เฮ็ดงานในมือถือของข้อยเอง ข้อยเฮ็ดงานในออนไลน์ ออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของข้อย เป็นหยังข้อยคือเลือกธุรกิจออนไลน์ที่เฮ็ดงานในมือถือ มือถือเครื่องเดียวนี่ข้อยสามารถเฮ็ดงานได้หลายเดะ บ่แม่นว่าข้อยเฮ็ดงานในออนไลน์ข้อยต้องไปขายของเดะ บ่ ข้อยบ่ต้องขายของ ผู้ใดอยากซื้อข้อยก็ทักมาหาข้อย บัดทีนี้ออนไลน์ตรงนี้มันต้องออกนอกบ้านบ่ บ่ พวกข้อยเรียนผ่านมือถือ เรียนผ่าน LINE กลุ่ม LINE กลุ่มของข้อย ทีมของข้อยก็คือทีม Think Big Go Inter บ่ว่าอยู่หม้องใดหม้องใดก็ไปได้เบิดคำว่า Inter แม้แต่ข้อยเป็นลาวข้อยก็ยังลาว Go Inter นะคะ อั่น สำบายบ่เฮ็ดมือถือสำบายค่ะ อยู่บ้านค่ะ อยู่หม้องใดก็เฮ็ดได้ อยู่เทิงรถก็เฮ็ดได้ ขอให้เรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดี จะว่าบ่ บัดทีนี้ อั่น เป็นหยังข้อยคือเลือกธุรกิจมือถือแม่นบ่ ออนไลน์แม่นบ่ ข้อยก็ศึกษาหลายอย่างหลายแนวเนาะ ข้อยก็บ่ถูกใจหยังจักอย่าง บ่ว่ามือออนไลน์อิหยังก็ช่าง ข้อยย้านเขาตั๋ว ข้อยแฮ่งซื่อ เขาตั๋วข้อยเป็นเป็น ข้อยก็เชื่อ ข้อยก็เชื่อ บัดทีนี้ข้อยมารู้จักธุรกิจอันหนึ่งที่เพิ่นออกโทรทัศน์ที่ดี ข้อยก็เลยมาว่า เออ ธุรกิจตัวนี้มันน่าลองเดะ พอมันน่าลองแล้วแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้อยากรู้อยากเห็นตั่ว พอเราอยากรู้อยากเห็นแล้วเราก็เสาะหาตั่วแม่นบ่ล่ะ ผู้ใดเขาสินั่งอยู่ซื่อซื่อ ข้อยก็เลยมาคิดว่า เออ ออนไลน์ตัวนี้มันน่าสน ข้อยเคยเบิ่งโทรทัศน์เทื่อหนึ่ง เขาบอกว่า เพชรรามา ดอกเตอร์ต๋องโกอินเตอร์ เด็กดอยโกอินเตอร์ ข้อยก็เลยอยากรู้ว่าเด็กดอยโกอินเตอร์นี่มันเป็นจั่งใด ต๋องอินเตอร์นี่เป็นไผ ข้อยก็เลยได้ศึกษา พอข้อยศึกษารู้แล้วข้อยมั่นใจแล้วข้อยว่าเออ บริษัทนี้มีตัวตนอีหลี เพิ่นบ่ได้ตั๋วเพิ่นบ่ได้หลอก ข้อยก็เลยสมัครมา สมัครมาถามว่ายากบ่ บ่ บ่ยากเลย แค่เรากดลิงก์ไปที่เขาทักมาหรือเขาวางลิงก์ไว้ เราสามารถทักไปหาเขาได้ เขาก็ให้ความเชื่อถือของเรา เขาก็ให้ความร่วมมือกับเรา แต่เราสิให้เขาเต็มร้อยบ่ เป็นหยังคือว่าให้เขาเต็มร้อยบ่ก็คือเรามาเรียนรู้ พอเรามาเรียนรู้แล้ว สิ่งที่เราเฮ็ดได้ เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วได้ให้สัมผัสด้วยตัวเองจึงสิรู้ ถ้าเจ้าอยากรู้ ถ้าเจ้าอยากรวย ถ้าเจ้าอยากเรียน ถ้าเจ้าอยากเป็นคือข้อย กดลิงก์ข้อยมาเด้อ เดี๋ยวข้อยสิส่งให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด ม่วนเดะ มาเด้อ มานำกันเด้อ